Channel ทักทาย FC ลุงป้านะคะยูทูบเบอร์สายลุงป้าและก็ทุกๆคนละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel แล้วก็ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ ทุกๆประเทศละค่ะ ทุกคนเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมาทักทายตามหัวข้อนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามา มายเลิฟเจเจ ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะไม่เกินนี้เนาะ มายเลิฟเจ ก็จะไปทำงานนะคะ อุ้ยอากาศหนาวมากเลยค่ะ อากาศหนาวมากๆเลย ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเด้อแบบมาแบบสดๆนี่แหละค่ะปากปงแตกหมดนะคะ ทุกคน ปากก็แตก ทาลิปก็ไม่ได้ ทาลิปยิ่งทายิ่งแตก ก็วันนี้ มายเลิฟเจ ก็ได้ไปฟังนะคะ ช่องของคุณนาทีเนาะนะคะ ที่พูดถึง พระอาจารย์นั่นแหละค่ะเนาะที่ออกมาพูด เกี่ยวกับ หนี้สินทุกคนที่มีกันอยู่แล้วเนาะที่พูดถึงกันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือ ไม่ใช่หนี้สินสิเนาะเพราะว่าเราติดตามมาก็คือการ ซื้อหรือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ หรือสนับสนุน ช่อง YouTube นี่แหละเนาะของ ทุกคนที่พูดข่าวนี่แหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจก็ได้ไปฟังมานะในส่วนนั้นเนาะก็ได้ไปฟังคลิปพระอาจารย์เนาะนะคะ ที่พูดถึงกันนั่นแหละ และมายเลิฟเจก็ เลยอยากจะมาแย้งบางสิ่งเนาะนะคะในการที่บอกว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนโน้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนนี้ และบอกว่าให้ทุกคน ไม่ไปพูดว่าให้ใครอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วมายเลิฟเจก็เลยว่าเอ๊ะในเมื่อพระอาจารย์พูดถึงว่า ให้ทุกคน ไม่พูดถึงคนอื่นพูดนกมาเยอะเลยค่ะ อยู่ใกล้สวนสาธารณะนะคะ นกก็เยอะเหลือเกิน ก็คือ ถ้าบอกว่าเราต้องมีจิตเมตตาหรือ จะช่วยใครสักคนในช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ จะไม่เอามา พูดหรืออะไรนี่แหละค่ะ ก็คือในทำนองที่บอกว่า อยากจะช่วยคนในเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยากนี่แหละค่ะเนาะแล้วทีนี้การที่เราบอกตกทุกข์ได้ยากเราอยากจะช่วยเหลือใครอันนี้มายเลิฟเจก็เห็นดีด้วยเนาะเพราะว่าคนเราทุกคน เวลาเพื่อนๆหรือว่าคนในสังคมเรามีความเดือดร้อนเนี่ยคนไทยเราจะมักช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคนไทยเป็นคนที่มีจิตใจ เมตตานะคะ ทุกคนเนาะ ทีนี้การที่ เรามาบวชเป็นพระหรือนะคะมาอยู่ ในชายผ้าเหลืองเนี่ย การที่เราจะมาแยกว่าคนนั้นเป็นศัตรู คนนี้คือคนที่เราสนับสนุนอยู่ คือคนที่เราชอบอยู่เนี่ย คนโน้นคือฝั่งตรงข้ามเนี่ย คนที่บวชเป็นพระมันก็ไม่ควรที่จะเอาคำว่า ฝั่งโน้นฝั่งนี้ศัตรูไม่ศัตรูใช่ไหมคะ เพราะคนที่บวชเป็นพระแล้วเนี่ยย่อมนะคะตัดสิ่งนี้ออกไปนะคะ ก็คือ ต้องมีใจที่เป็นกุศลเป็นธรรม มีจิตเมตตาสูงอย่างมากนะคะ ก็คือเมื่อเข้าไปอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็ไม่ควรที่จะออกมาพูดเรื่อง เขาฝั่งเขา ฝั่งเรา ก็คืออะไรนะ ที่มายเลิฟเจ บอกก็คือ ศัตรูไม่ศัตรูนะคะ เพราะคนเป็นพระมันไม่ควรมีสิ่งนี้เข้าไปอยู่ในจิตใจนะเนาะ ก็รู้แหละค่ะว่าเป็นพระน่ะ ก็คือเป็นคนเหมือนเรานะคะ แต่ก็อยากจะให้รู้ว่าเวลาเราไปบวชแล้วเนี่ย เข้าไปบวชเป็นพระแล้ว ก็ไม่ควรจะมีคำว่าศัตรูหรือ นะคะ ฝั่งเขาฝั่งเรานี่แหละ เพราะว่าคนเป็นพระนี้ต้องให้ทานให้ศีลให้ทาน ให้ทานได้กับทุกคนนะคะ ใครที่เดือดร้อนที่อะไรให้ทานได้หมดนะคะ ก็คือช่วยเหลือได้หมดนะคะ แต่ สิ่งที่มายเลิฟเจมาติดตามในนี้เนี่ยก็คือการที่พระสงฆ์สวัสดีค่ะ คุณ ตันหยงใช่ไหมคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ ก็คือการที่ เราจะบอกว่า เราช่วยเหลือเขาเนี่ย แต่สิ่งที่มายเลิฟเจอยากจะสื่อก็คือ การที่เราเป็นบวชเป็นพระเนี่ย แต่ถ้าเราเอาเงินที่ได้มาจากการ บริจาคของญาติโยมไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ย ก็คือไปหนุนหรือไปให้คนอื่นยืม ที่เป็นการยืมกู้สินกันเนี่ย ก็คือจากช่องทางอะไรพวกนี้แหละค่ะ คือคนในสังคมเนี่ย แต่ถ้าเราช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันก็จะไม่มีการผิดศีลนะคะเนาะ แต่ถ้าเราเอาเงินส่วนนั้นไปทำในทางที่ผิดนะมันก็ผิดศีลแล้ว มันผิด วัตถุประสงค์ของญาติโยมที่บริจาคเงินเข้าวัดทำบุญเพื่อ นะคะ ปรับปรุงนั่นแหละค่ะ ในวัดในอะไรก่อสร้างตามที่เรา อยากจะเห็นในวัดเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือการทำบุญก็ให้ไปในส่วนนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้า พระรูปไหนที่เอาเงินส่วนนั้นไปใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์นะมันก็ไม่ควรใช่ไหมคะทุกคนเนาะ มายเลิฟเจคิดอย่างนั้นนะ ก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาพูดนะ เพราะว่าการที่บอกว่าให้คนนี้สนับสนุนไปช่วยเหลือคนนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่า พระรูปนั้นเอาเงินวัดออกจากวัดไปทำผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า อันนี้ก็คืออยากจะ มาสื่อตรงนี้มากกว่าเนาะ เพราะการเหมือนกับเราเนี่ย ถ้าเราไปเอาเงินวัด หรือว่าเงินที่คนบวชเป็นพระเนี่ย อย่างสมมุติเป็นนักศึกษา อันนี้สมมุตินะคะ ไปหาทุนพระเนี่ย ก็คือ ถ้าไปด้วยจิตที่บริสุทธิ์ก็คือว่าเราไม่มีส่วนนี้ไปขอพระได้ไหม ให้ช่วยเหลือ แต่ถ้าไปทำในเรื่องชู้สาวหรืออะไรพวกนี้ มันก็ผิดวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะ คุณวนิดาก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ มายเลิฟเจ ก็มาไลฟ์ไม่นานนะคะทุกคน เพราะต้องไปทำงานเนาะ นี่แหละค่ะ ก็คือ มายเลิฟเจ ก็อยากจะบอกว่า เป็นพระเราก็ไม่ควรที่จะเอาเงินวัดออกมาทำผิดวัตถุประสงค์นะคะเนาะ แล้วคำพูดที่บอกว่า ศัตรู ฝั่งเขาฝั่งเรา คนเป็นพระมันก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าเข้าไปบวชแล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เลย ไม่เห็นดีในส่วนนี้เนาะคือไม่อยากให้ท่านเอาตัวเองเข้ามายุ่งในส่วนนี้แหละค่ะ ติดตามมานานแล้วค่ะแต่ยัง ไม่ได้เข้ามาค่ะอุ๊ยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณน้ำใจจริงๆนะคะก็สวัสดีทุกคนด้วยล่ะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจ ก็เลยเอามาพูดค่ะเพราะว่าวันนี้ได้ไปฟังท่านแล้วก็ได้ไปฟังคุณนาทีเนาะที่ออกมาตอบโต้ก็หลายเรื่องแล้วที่ ซึ่งกันและกันเนาะนะคะในส่วนนั้นซึ่งคุณนาทีเขาก็แย้งไปในเหตุผลของคุณนาทีก็คือไม่อยากให้พระอาจารย์ที่ตัวเองเคารพนับถือนั่นแหละค่ะแม้แต่ลุงเนาะลุงป้าตอนนั้นก็ไม่อยากให้ท่านออกมา ยุ่งในส่วนนี้เพราะว่ายังคงนับถือกันอยู่นะคะแต่ปัจจุบันนี้เห็นท่านออกมาในส่วนนี้เยอะเนาะเพราะว่าที่เราอยู่ที่นี่เนาะกลางค่ำกลางคืนเราก็เห็นนะตีหนึ่งตีสองท่านก็ยังไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆนะ มายเลิฟเจเจ ก็เลย ว่า การที่เราเป็นพระเนี่ยเราก็ควรจะปฏิบัติธรรมถือศีลใช่ไหมคะทุกคนก็ไม่ควรจะไปยุ่งทางโลกเขา ยิ่งมาพูด ฝั่งเขาฝั่งเราฝั่งโจรฝั่งอะไรเงี้ยที่เขาท่านพูดน่ะมันไม่ควรจะอยู่ในการที่ท่านไปห่มเหลืองน่ะ ถ้าเราอยากจะยุ่งทางโลกอย่างนี้นะคะ คือการทำ YouTube เนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้หวังยอดวิวไม่ได้หวังอะไรแต่เราก็เห็นท่านเวลาเข้าไปดูในช่องของท่านน่ะ มันก็มีโฆษณาขึ้นนั่นก็เท่ากับว่าท่านก็เปิดสร้างรายได้อยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนถ้าเปิดสร้างรายได้ก็เท่ากับว่าก็มาทำงานหายอดวิวหารายได้จากการสร้าง YouTube นี่แหละค่ะเนาะ เขาก็บอกนั่นแหละค่ะว่าเขาไม่อย่างง้นไม่อย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นคือท่านพระอาจารย์ท่านก็ พูด มายุ่งทางโลกเยอะเกินไปขอบคุณสำหรับหัวใจพลังบวกนะขอบคุณวนิดาเนาะขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ นี่แหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็ฟังมานั่นแหละค่ะก็เลยเอามาเล่าเพราะว่า มายเลิฟเจ คือเรารักในพระพุทธศาสนาเนาะ นะคะอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย มายเลิฟเจเจ รักและถือมั่นมากนะคะทุกคน ยิ่งพระองค์ไหนที่เราเห็นแล้วว่า ปฏิบัติธรรมถือศีลข้อเดียวยังไม่ได้เนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะไปบวชเพื่อให้ผ้าเหลืองมันมัวหมองทำไมนะคะเพราะว่าผ้าเหลืองนี่คือทุกคนสามารถกราบที่กราบได้ทุกวันนี้ก็คือกราบชายผ้าเหลืองค่ะ พระบางรูปเนี่ย ถือศีลก็ปฏิบัติธรรมเคร่งครัดในส่วนนี้อุ้ยมายเลิฟเจเคารพมากนะคะในส่วนนั้นเนาะแต่ถ้าเห็นพระรูปไหนที่ออกมาแล้ว มันเหมือนกับเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าน่ะแต่ด้านหลังผ้าเหลืองเห็นไหมข่าวทุกวันนี้เนาะนะคะ ยักยอกเงินวัด เป็น100-200 ล้านด้วยซ้ำไปเนี่ย คือเข้าไปเกาะชายผ้าเหลืองเพื่อทำมาหากินเนี่ย โดยไม่อยากจะลำบากนั่นแหละค่ะ คือไม่หวังที่จะทำงานน่ะ คือเข้าไปหวังส่วนนี้แล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาของเราน่ะ มันมัวหมองนะคะ แต่พระพุทธศาสนาไม่มัวหมองหรอก คือท่าน ในพระพุทธศาสนานี้อยู่ที่จิตใจของคนจะปฏิบัติเลยเนาะ แต่คนกระทำนั่นแหละค่ะ มาดึงเอาผ้าเหลืองมาให้มัวหมองใช่ไหมคะทุกคน เนี่ย มายเลิฟเจ ก็ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้จะเข้าไปบวชทำไมใช่ไหมคะทุกคนเนาะ คือ มายเลิฟเจ เจ เห็นแล้วมันไม่ถูกก็เลยออกมาพูดนะคะ มายเลิฟเจ เจ ยอมบาปนะคะ ที่พูดถึงพระที่ห่มเหลืองแล้วทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มายเลิฟเจ เจ ยอมบาปเลยแหละ เพราะเราไปพูดถึงคนที่ห่มเหลืองใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเลยไม่เห็นดีด้วยกับสิ่งนี้เนาะนะคะ บางครั้งเราเป็นพระเนี่ยควรถ้าทำ YouTube เนี่ยก็คือควรจะสั่งสอนหรือว่า อบรมให้ทานให้ศีลให้ทานกับญาติโยมที่เข้าไปฟังนะคะ ไม่ใช่ออกมานั่งพูดถึงคนโน้นถึงคนนี้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ การที่จะบอกว่าคนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีนะแล้วเราต้องมองดูตัวท่านด้วยนะท่านถือศีลได้แค่ไหน ขนาดคำพูดของท่านยังโกหกเลย แล้วท่านจะถือศีลได้ไง จริงไหมคะ คุณวนิดาที่เราติดตามมาเนี่ย เพราะว่า มายเลิฟเจ เข้าไปดูน่ะ บางครั้งท่านยังพูดไม่ตรงกับสิ่งที่เรามองเลยนะคะ ไปยัดเยียดให้คนอื่นว่าเป็นคนทำผิดไปแล้ว ทั้งที่ศาลยังไม่เคยตัดสินลุงพลแบบถึงศาลสุดท้ายเนี่ย จริงอยู่ที่จะ ต่อสู้ได้อีก2ศาล แต่ปัจจุบันคือยังไงคะ บอกว่าลุง เป็นคนทำน้องไปแล้วน่ะ ซึ่ง มายเลิฟเจ เจ ไม่อยากเห็นว่าพระรูปไหนก็แล้วแต่ เราไม่ได้เห็นกับตาน่ะ ศาลยังไม่ถึงศาลสุดท้าย แต่กลับมาบอกให้ญาติโยมรู้ หรือคนที่เข้าไปติดตามรู้ว่าลุงเป็นคนกระทำผิดไปแล้วเนี่ย มายเลิฟเจ เจ ก็เลยต้องเอาสิ่งนี้ออกมาพูดนั่นแหละค่ะ คือเราไม่เห็นดีด้วยในสิ่งนั้นเนาะ เมื่อบวชเป็นพระนี่มันต้องมีใจที่เป็นกลางใช่ไหมคะทุกคนเนาะ มีใจเป็นกลางไม่พอ จิตใจต้องเมตตา ต้องไม่เข้าไปยุ่งกับส่วนทางโลกเขานะคะ เมื่อทางโลกเขาจะเป็นยังไง เราแค่นั่งมองนะคะ นั่งมองแล้วก็ดูไป ไม่ใช่ว่าออกมาชี้แล้วว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูก จริงไหมคะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ มายเลิฟเจ มองเห็น ในการกระทำของพระ ที่ คุณทีหรือแม้แต่ลุงเรียกว่าพระอาจารย์นั่นแหละค่ะ แต่ก่อน มายเลิฟเจ เจ ยอมรับนะคะ ชื่นชอบมากว่าท่านพูดดีพูดเพราะแล้วก็ พูดเป็นสั่งสอนญาติโยมได้ดีเนี่ย แต่พอ เริ่มมีการ ไปร้องเรียนทางวัดน่ะ แล้วก็กลัวว่าจะมีปัญหากับทางวัด กลัวว่าจะมีปัญหากับตัวเอง ทิ้งลุงไปเลย แล้วก็กลับคำไปขึ้น ขึ้นไลฟ์กับคนโน้นคนนี้แล้วพูด ในทางที่ยุ่งทางโลกเยอะเกินไปนะมันก็เลยทำให้ มายเลิฟเจ ลดความศรัทธาลง เมื่อก่อน มายเลิฟเจ เข้าไปพิมพ์ใต้คลิปท่านด้วยซ้ำไปว่า ไปเมืองไทยอยากจะไปกราบไหว้นะคะ ท่านที่วัดด้วยซ้ำ แต่พอเราติดตามไปนานๆมันได้เห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มายเลิฟเจ ก็เลยขอถอนคำพูดเลยล่ะค่ะว่าเราไม่อยากไปตรงนั้นแล้วอ่ะเพราะว่า เราศรัทธาวัดนะแต่ว่าเมื่อท่านเป็นแบบนี้ให้เราเห็น เราก็เลยหมดศรัทธาที่จะไปกราบท่านที่วัดของท่านนั่นแหละนะ มายเลิฟเจ ก็เลยขอหยุดที่จะไม่ไปในส่วนนั้นแหละค่ะเราก็นั่งดูได้แต่นั่งดูการกระทำและคำพูดของท่านนั่นแหละค่ะ บางอย่างที่มันเกินไป มายเลิฟเจ ก็เลยออกมาพูดนั่นแหละค่ะเนาะวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดนะและก็ เกี่ยวกับ คนที่เป็น YouTube ที่เรา เขาเรียกอะไร YouTube กับ YouTube ที่พูดถึงกันและกันนะคะอันนั้น มายเลิฟเจ ไม่เข้าไปยุ่งหรอกค่ะในเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ เพราะ มายเลิฟเจ ในส่วนตัวนะคะก็คือ ถ้าเราสนับสนุนใครเนี่ยบางทีเราก็เชื่อมั่นเขาในตอนแรกนะคะเชื่อมั่นไปแล้วว่าเขาเป็นคนดี พอเราสนับสนุนไปแล้วแล้วเราหันกลับมาดูอีกทีว่า คนที่เราสนับสนุนไปไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดน่ะ มายเลิฟเจ ก็แค่ถอยห่างค่ะ ถอยห่างออกมาแล้วก็นั่งมองแต่ก็เข้าไปดูคลิปดูอะไรก็เหมือนที่เป็น FC ลุงป้าใช่ไหมคะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ทุกช่องไปติดตามว่าคนโน้นคนนี้พูดแบบไหนและเราก็วิเคราะห์เอาว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราติดตามมาตลอดเวลาเกือบ4 ปีเนี่ย อะไรที่มันจริงบ้างอะไรที่มันไม่จริง มายเลิฟเจ จะเอาแต่ความจริงที่เขาพูดมาแต่ถ้าอันไหนที่เขาพูดไม่จริงที่มันใส่ เติมสีตีไข่ลงไปเยอะ เราจะไม่เอาส่วนนั้นค่ะคือ มายเลิฟเจ จะไม่เอาส่วนนั้นคือเขาจะรับผิดชอบในคำพูดของเขาเอง เพราะ FC ลุงป้าทุกคนที่ติดตามในคดีนี้นะจะมองเห็นทุกการกระทำของยูทูบเบอร์นั่นแหละค่ะและก็ทุกการกระทำของคนที่เดินเข้าหาลุงป้าใช่ไหมคะทุกคนเนี่ย มายเลิฟเจ เชื่ออย่างนี้แหละคือคนที่เป็น FC ลุงป้ารู้ดีที่สุดคนที่ติดตาม ในคดีของลุงป้านี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือ มายเลิฟเจ เชื่อว่าทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าถึงจะแตกไปอยู่ช่องนั้นช่องนี้แต่ทุกคนก็ยังคง เป็น FC ที่ติดตามข่าวนี้นะคะคือทุกคนอยากจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ในวันที่ศาลท่านตัดสินในวันสุดท้ายน่ะ ลุงจะหลุด ในทุกข้อกล่าวหาตามที่เราที่เป็น FC ลุงป้า ที่เชื่อมั่นแหละค่ะว่าลุงป้าไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรไทม์ไลน์ที่ มายเลิฟเจ ดูแต่ละช่วงน่ะมันไม่มีโอกาสที่จะไปทำส่วนนั้นเนาะ ก็ลงมากันก็ 9:22 แล้วอะ แล้วจะเอาช่วงไหนอะอาบน้ำเสร็จแล้วจะไป กรีดยางอีกเหรออันนี้มันไม่มีเหตุผลที่จะเป็นไปได้น่ะ มายเลิฟเจ เลยไม่เชื่อในส่วนนั้นเนาะ แต่เมื่อศาลท่านตัดสินไป เราทุกคนก็รับฟังอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็คิดในใจของเราว่าอีก2ศาลที่ลุงจะต่อสู้เนี่ย เราหวังอย่างยิ่งว่าลุงจะหาข้อแก้ต่าง ยืนยันหลักฐานของตัวเอง ยืนยันตัวตนของตัวเอง พร้อมกับท่านทนายที่ทำคดีให้กับลุงป้านี่แหละค่ะเนาะ ว่าวันนั้น ท่านก็จะยื่น เขาเรียกอะไร ยื่นอุทธรณ์ทันนะคะเนาะ มายเลิฟเจ เชื่ออย่างนั้นเนาะ เพราะว่าท่านก็ผัดมา2รอบแล้วเนาะ ก็หวังว่าท่านก็จะยื่นทันในวันนั้น และลุงป้า ก็จะได้ต่อสู้ไปจนถึงศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อในส่วนนั้นเนาะ ก็มาเป็นกำลังใจและ มายเลิฟเจ รักทุกคนนะคะ ที่เป็น FC ลุงป้าที่ผ่านเข้ามารู้จักกันนี่แหละค่ะ คืออยากให้ทุกคน รักสามัคคีกันค่ะ ก็เหมือนที่ป้าบอกเนาะนะคะว่า วันนี้เราทุกคนอาจจะไม่เข้าใจกันขุดอดีตกันมาพูดนะ แต่วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทุกคนเคลียร์กันได้นะ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อว่า ทุกคนก็จะกลับมานะคะ เชื่อมั่นแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ ยันถึงศาลสุดท้ายเนาะ นะคะ มายเลิฟเจ ก็เราอย่างตัวเรานี้เราก็ไม่ได้ดี 100% ค่ะ อดีตของเราทุกคน มีอดีตกันทุกคนแหละค่ะเนาะ ก็ตัดอดีตที่ผ่านมา เอาปัจจุบันระหว่างนะคะ ในช่วง 3-4 ปีที่เรามารู้จักกันเนี่ยค่ะ แล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ ก็ ทำสิ่งที่ว่าเราเห็นด้วยกันน่ะ ให้มันเห็นผลนะคะเนาะ กับผลิตภัณฑ์ลุงป้าก็เหมือนกันเนี่ย มายเลิฟเจเจ ก็บอกแล้วว่าแล้วแต่ใครนะคะ ใครจะขายใครไม่ขาย อย่างสมมุติว่าคุณวนิดาขาย คุณวนิดาก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากลุงใช่ไหมคะทุกคน หรือใครก็แล้วแต่ หรือคุณตันหยงมาขายผลิตภัณฑ์ลุงป้าเนี่ย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนนั้น นะคะ ก็คือการที่เราขายผลิตภัณฑ์ เราก็จะมีรายได้ช่องทางหนึ่งของเรานี่แหละค่ะ ที่จะได้ทำมาหากิน เพราะอย่าลืมว่าคนที่เข้ามาติดตามลุงป้าเนี่ย มีทั้งคนรวย มีทั้งปานกลาง มีทั้งคนที่พอจะทำมาหากินได้นะคะเนาะ ก็เข้ามาในส่วนนี้ แล้วก็มาทำ YouTube ก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตัวเอง เพื่อที่จะมีส่วนนั้น หรือบางคนเนี่ยไม่ได้คิดถึงการว่าสร้างรายได้ แต่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ได้รู้จักกันในโลกโซเชียลนี้ค่ะ บางคนก็อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ก็อยากจะมาคุยมาทักทายทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าเมื่อได้รู้จักกันแล้ว เผื่อมีโอกาสไปเจอกันในวันบวงสรวงปู่ก็จะได้ทักทายกันไงคะ ทักทายแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีหรือพูดคุยกัน ให้เป็นแบบ ญาติหรือเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ อันนี้คือ มายเลิฟเจเจ คิดอย่างนั้นนะคะ คืออดีตของเราวางไปเถอะค่ะ เอาปัจจุบันของเราทุกคนเนาะ ถ้าอดีตนั้นเราเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ก็สวัสดี3ท่านนะคะ ก็เอามาแก้ไขนะคะ เมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้ว เราก็ปล่อยวางอันนั้นไปแล้วเรามาปรับปรุงตัวเอง แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้น เราจะไม่กลับไปทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เราทุกคนก็คือวางจุดนั้นแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ เพราะ มายเลิฟเจเจ เชื่อว่า คนที่ร่วมบริจาคองค์ปู่ปาริจิตนี่คือสร้างท่านขึ้นมาเนี่ย ก็คือมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันนะคะ คือ รักในพระพุทธศาสนาก็คือสานต่อ พญานาคโดนประกาศไปแล้วใช่ไหมครับว่าเป็น สัตว์ในตำนานน่ะ ในตำนานในพระพุทธศาสนาของไทยเรานี่แหละค่ะเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่อยากให้ใครเอาพญานาคไปพูดหรือไปทำลาย ในสิ่งที่มันไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็ถูกประกาศไปแล้วเนาะว่าเป็นมรดกหรือว่าเป็น สัตว์ในตำนานของประเทศไทยเราอะ ถ้าบางทีใครพูดไปหรือไปทำลายเหยียบย่ำมากๆเนี่ย มันก็จะมีข้อกฎหมายที่ออกมารองรับในส่วนนี้เนาะกลัวว่าเราจะไปทำผิดข้อกฎหมายนะคะ อันนี้ก็เป็นห่วงคนไทยทุกคนเนาะ ถึงไม่เคารพเหมือนเรา แต่ก็อย่าดูถูกคนที่เขาเคารพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราไม่รู้หรอกว่า เขาเรียกอะไร มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ แต่ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคน เหมือนการเห็นผีเหมือนกันเนี่ย บางคนไม่เคยเห็นก็จะไม่เชื่อว่าผีไม่มีอยู่จริง เพราะนั่นคนที่เขาเคยเห็นนะคะ ต่างคนมันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ เนี่ยแค่เรื่องคำว่าผีเนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนกันเลย มีคนเห็นและไม่มีคนเห็นน่ะ อย่างตัว มายเลิฟเจเจ เห็นมาตั้งแต่เด็ก เราก็เชื่อว่าเห็นว่ามันมีผีอยู่จริงน่ะ มีวิญญาณอยู่จริงน่ะ แต่เราไปบอกกับคนที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ย เขาก็บอกว่าเรางมงาย เขาก็บอกว่าเราแบบนะคะ แบบ ไม่เชื่อเราอะ จริงไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่แหละค่ะ กับการที่ว่า เราทุกคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ความคิดเห็นมันก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็อดีตของคนเรา มันก็อาจจะแตกต่าง ในมุมมองของแต่ละคน ทุกคนผิดพลาดกันได้ แต่ว่ามาวันนี้ถ้าเรารู้จักคำว่าผิดพลาดแล้วเราเอามาปรับปรุงมาแก้ไขแล้วเราก็จะไปด้วยกันได้นะคะ คือให้วางอดีตของแต่ละคนเนาะ ถ้าเราทุกคนคิดว่าสิ่งที่เราทำมันคือความดี เราก็ทำความดีนะคะ ต่อไปให้ทุกคนที่มารู้จักกันน่ะ ก็แนะนำกันไปทำแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ เพราะ มายเลิฟเจ เชื่อว่าสิ่งดีๆที่เราทำนี่แหละค่ะ คือเกราะป้องกันคุ้มภัยเราอย่างดีนะคะ ทุกคน เมื่อเรามีความดีที่เราทำไปความดีทุกๆวันเนี่ย เราจะไม่คิดไปทำความไม่ดีแน่นอน เมื่อเรามีแต่จิตใจที่ และก็ความคิดที่ว่าเราจะทำสิ่งดีเนี่ย เราก็จะพากันไปในสิ่งที่ดีค่ะทุกคน เนาะ อันนี้ มายเลิฟเจ เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจของ มายเลิฟเจ นะคะ ว่า FC ลุงป้าทุกคนมีแนวทางความคิดแบบนี้อยู่แล้วว่าเราสร้างความดีทำความดีไปด้วยกันแล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นแหละค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกบุญกุศลที่จะหนุนแต่ละคนนั่นแหละค่ะเนาะ เมื่อเราคิดดีทำดี กุศลเหล่านั้นล่ะค่ะจะนำความดีของเราทำเนี่ยกลับมาหาเราในวันข้างหน้านะคะทุกคนเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็คือเราไปคิดร้ายให้คนอื่นนะคะหรือไปพูดยุยงส่งเสริมในด้านผิดๆเนี่ย วันข้างหน้าเราอาจจะได้รับอะไรที่มันไม่ดีเข้ามานะคะทุกคนให้เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะ คิดพลังบวกนะคะเหมือนคุณวนิดาส่งพลังบวกมานี่แหละค่ะคือเราคิดแต่ด้านบวกกันนะคะทุกคนความดีที่เราทำนะคะมันจะทำให้เรา มีแต่สิ่งดีๆมายเลิฟเจเชื่ออย่างนั้นเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ FC ลุงป้าทุกคนนะคะหรือยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะสร้างความดีไปด้วยกันค่ะลุงพาทำอะไรที่มันดีๆทำบุญเรามีโอกาสเราก็ทำนะคะถ้าโอกาสที่เราแบบทุนเราน้อยเราไม่มีทุนพอที่จะร่วมสนับสนุนหรือร่วมทำบุญ เราก็อธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ลุงป้าและตัวลุงป้าที่ไปทำบุญนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจก็เชื่อว่าบุญนั้นจะถึงคนที่ นั่งอธิษฐานไปด้วยค่ะแค่เราบอกอนุโมทนาสาธุบุญเนี่ยมายเลิฟเจเจก็เชื่อว่าได้บุญ แล้วเราก็เขาเรียกอะไรหากเราไม่มีโอกาสที่จะไปทำบุญเข้าวัดอย่างเงี้ยหรือบริจาคสิ่งของให้กับใครก็แล้วแต่ให้เรานั่งแล้วก็สวดมนต์ภาวนาอันนี้ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ หากเราอยากจะสนับสนุนใครถ้าเราไม่มีงบหรือทุนเราน้อยเนี่ย เราก็ไปดูคลิปตามช่องต่างๆที่เรา สนับสนุนนั่นแหละค่ะก็คือเราไม่ได้สนับสนุนเงินเป็นก้อนแต่เราสนับสนุนยอดวิวให้เขาเหล่านั้นน่ะ มีช่องทางทำมาหากินโดยยอดวิวก็จะตีเป็นรายได้ให้กับแต่ละช่องก็เหมือนเราไปดูช่องลุงป้าหรือดูช่องเพื่อนๆ YouTube ที่ทำ YouTube นี่แหละค่ะเนาะ วันนี้เราอาจจะดูช่องคนนี้ วันนี้เราดูได้ไม่เยอะเพราะว่าเรามีหน้าที่การงานที่ทำเนาะ วันต่อไปเราก็ไปดูอีกก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆกว่าจะคบคนเนาะเพราะคนทำ YouTube ก็เยอะใช่ไหมคะเราชอบคนไหนเราก็ไปดูนะคะ พอเจอเรื่องดราม่ามากๆเราก็หยุดดูเรื่องดราม่ากันเราก็ดู นะคะ ไอ้สวที่อยู่นะคะในจำปาดงรำกันเราก็มีความสุขนะคะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่มายเลิฟเจคิดอย่างนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอยากให้รักกันค่ะยังไงเราก็คือคนไทยด้วยกันนะคะเราจะห้ามหันกันไปเพื่ออะไรในเมื่อเราเกิดมาก็คือคนไทยมายเลิฟเจเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีจิตใจที่ดีนะคะดีกว่า ทุกที่ด้วยซ้ำไปนะคะนี่คือน้ำใจของคนไทยเรานะคะเพราะคนไทยเราก็คือ รักและเคารพนะคะในพระพุทธศาสนาเป็นพระพุทธศาสนาที่สั่งสอนให้ ทุกคนมีจิตที่เมตตาเนาะวันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะพูดประมาณนี้อาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจเจ ต้องไปทำงานนะคะ เตรียมตัวไปทำงานและเข้างานนะคะ ก็ต้องไปก่อนเวลา เพราะเราต้องไปอีกไกลเนาะนะคะ ก็มาทักทาย FC ลุงป้าตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ วันไหนว่างก็จะทักทายกันนะวันไหนทำงานเช้ามากกว่านี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ฝากไปเป็นกำลังใจในคลิปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในไลฟ์สดของ มายเลิฟเจเจ คุณวนิดา คุณตันหยง และก็ทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาที่ไม่ได้คอมเมนต์ และก็มาติดตามให้นะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนาะมีอย.รับรองคุณภาพนะคะ เพราะว่าอย.นี้ก็คือการันตีว่าคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้า คุณวนิดา คุณตันหยงนะคะ และทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปในไลฟ์สดนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานที่ทำอยู่ ก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินมีทองเข้ามาเนาะ พรุ่งนี้ก็จะโชคดีกันแล้ว ให้เฮงๆรวยๆ โชคลาภก้อนโตหล่นทับนะคะ เจอกันในคลิปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ